สวัสดีครับวันนี้นะครับเราก็จะมารีวิววิธีการใช้ตัว Bond Creator เบอร์หนึ่งและเบอร์สองกันนะครับก่อนอื่นเลยนะครับสำหรับใครนะครับที่ผมเสียมากๆนะครับให้สระแชมพูอาร์แกนหรือว่าแชมพูเคราตินเบอร์หนึ่งก็ได้ครับหรือจะใช้วิธีการท่องจำก็ได้นะครับคือผมธรรมชาติให้สระสองครั้งผมผ่านการทำเคมีให้สระหนึ่งครั้งครับส่วนวิธีการสระนะครับสระปกติทั่วไปได้เลยครับ และขั้นตอนต่อไปนะครับจะเป็นขั้นตอนของการใช้น้ำยาขวดดัดผสมกับ Bond Creator เบอร์หนึ่งในอัตราส่วน Bond Creator เบอร์หนึ่ง สี่มิลลิลิตรต่อน้ำ เก้าสิบมิลลิลิตรครับ จากนั้นครับเมื่อเทเสร็จแล้วนะครับให้ผสมให้เข้ากันเลยครับ ต้องขอบอกไว้ก่อนนะครับว่าตัว Bond Creator เบอร์หนึ่งนะครับนอกจากเอามาบำรุงผมได้แล้วยังสามารถเอาไปผสมกับตัวเคมีต่างๆได้ด้วยเช่นยืดฟอกดัดได้หมดเลยครับ เมื่อหยอดน้ำยาครบแล้วนะครับเราจะทิ้งเวลาไว้ห้านาทีครับ จากนั้นขั้นตอนต่อไปนะครับเราจะใช้ Bond Creator เบอร์สองในการเหยาะเข้าไปต่อเลยครับเพื่อบล็อกบอนเบอร์หนึ่งเพื่อให้ติดทนนานยิ่งขึ้นครับจากนั้นนะครับใช้วิธีการนวดด้วยฝ่ามือนะครับปกติได้เลยครับ
这次我真的睡着了。
หรือสำหรับท่านใดนะครับที่มีเครื่องอบไอน้ำนะครับหรือว่าเครื่องนาโนมิตนะครับก็สามารถใช้ร่วมกันได้ครับเพราะว่าตัวเครื่องนาโนมิตนะครับจะทำให้ตัว Bond Creator เบอร์หนึ่งและเบอร์สองนะครับทำงานได้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นครับ ในขั้นตอนของการพ่นนะครับเราจะทิ้งเวลา สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีครับ พอพ่นเสร็จแล้วนะครับเราจะล้างด้วยน้ำเปล่าให้สะอาดครับ และในขั้นตอนสุดท้ายนะครับสำหรับใครนะครับที่ต้องการไดผมตรงนะครับก็สามารถไดได้เลยหรือว่าใครที่ต้องการจะเซตม้วนลอนนะครับก็สามารถม้วนได้เช่นเดียวกันครับอย่างที่บอกนะครับว่าตัว Bond Creator มีคุณสมบัติเชื่อมแกนผมนะครับสำหรับใครที่ผ่านการทำเคมียืดดัดฟอกมานะครับก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันครับ และตอนนี้นะครับก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับใครนะครับที่สนใจตัว Bond Creator เบอร์หนึ่งและเบอร์สองนะครับก็เอาไปใช้กันได้ครับ